สวัสดีพี่น้องพ้องปลายสุขุสุคนนะครับนะ อ้าว หลังจากที่ได้เบิ่งคลิปก่อนๆมานะครับนะ ตึกปลาหนองนี่แหละครับ เดี๋ยวจอดรถก่อนครับ ตอนนี้ก็ได้กลับมาดูดอีกนะครับ เพราะว่ามันยังบ่แห้งก็ยังเป็นที่คาใจอยู่ แต่ก็เผอิญนะครับ ของบ้านนี่ครับเพิ่นเสียนะครับ ก็เลยพากันมา จำเป็นต้องดูดเอาเบิด คือฝนตกนะครับ เมื่อคืนนี่ตก 2-3 ชั่วโมง ก็เลยพากันมาสูบปลาเพื่อสิเอาไปเฮ็ดเป็นกับข้าวนะครับ ในงานศพนะครับ การดูดน้ำขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ก็มีหนุ่มเคนหนุ่มม่อนครับ เบิ่งการแต่งตัวแล้วนี่คือสิเซฟตี้ขนาดนะครับ มีปีงบ่ ฮะ มีปีง โอ้ คาดว่านี่สิได้อยู่บ่นี่
เต็มเผา
เต็มเผา อันที่เว้านี่คุยบ่หรือมันหยัง มาเบิ่งมาลุ้นนะครับนะ การดึงก็ต้องดึงซ่าๆ ซ่าๆนะครับนะ มันก็สิมีอาการ มีอาการอยู่บ่
มีอยู่เศร้าแหละ
ตึกตักเลยบ่
ตึกตักอยู่เศร้าเลยบัดนี้
เป็นจั่งใดน้อ สงสัยมันลงฮอยตีนมั้ง โอ้ เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว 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 บาทแรกนะครับนี่ ช่างเคนของเฮานี่สิฝีมือประมาณส่ำใดนะครับ โอ้
ตมหลาย
ขี้ตมมันหลายเนาะ
ขี้ตมหลายโพด ปลาทั้งหลายออกหมด ใส่เราขึ้นไปใส่ถังใหญ่เลย ทั้งรถ
ค่อยขึ้นไปใส่เอาเนาะ นี่ครับ โอ้ ปลาไม่ไข่เลยได้นี่ คนที่สองก็คือหนุ่มม่อนนะครับ เพิ่นมาฮอดเรียบร้อยแล้วก็ทิ่มแหลงหนองเลยครับ ต้องใช้คำว่าทิ่มนะครับดอกนี้ ลุ่มปุ้มเลยนะครับ มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น โอ้
เทคนิค
ยบุ้ยล่ะ คือสิมานอยู่นะมา เฮ้ยหนึ่ง วายคนละ
โอ้
ไปแล้วบ่ลุดแล้วบ่โอ้ เฮ้ยสอง
โอ้ย
สาม ขนาดบ่แตะนี่ฝีมือแท้
แหทิมแห อ๋อนิ่นใหญ่ จนเป็น
ปลานิลปลาจนกลมเนาะ คือเป็นสีม่วงมานี่เหรอ
ปลาอายุเพิ่งครับ
คำว่ากับแม่กับปลาเท่าเนาะ
แม่นครับปลาเท่า
ปลา บ่มีคนกินมัน นี่คือหนุ่มม่อนนะครับ หลังจากโซ่ฝีมือการจับปลาด้วยมือเปล่าแล้วครับ ในคลิปที่แล้วมา ตอนนี้หว่านแหแล้ว เพราะว่า บันไดที่ละโต แห่นี่ผู้เพิ่นเอามาแต่ผู้ใดผู้ ภาคกลางผู้ใด โอ้บ่แม่นกลางของภาคของภาค โอ้
มันเอาขี้ตมขี้ตม
มันออกในขี้ตม
มันนิ่มและแห้งๆ
มันบ่เข้าเผาพอเนี่ย
ขี้ตมมันนั่นน่ะนะขี้ตมมันลึก
ตามมาเข้าเผาหันบ่อันนี้บ่เข้าเผา มันต้องตั้งไว้ซะก่อน
อ๋อปลานิลนี่บัก รุ่น7 ขีดรุ่นนึงเลย
นั่นละมันเล่นนะนั่นละ สวบโอ้ยอันนี้เขาเบิร์นว่านแหเขาเอิ้นมาทิมแหลงน้ำครับ ก็พอได้รุ่นอยู่บ่ ได้ตัวหนึ่ง โอ้ มาน
ตัว
แกเอามาเลยมัดไอ้เสือขึ้นไปสะทางเนี้ย พอดีเผาใช่ไหม มันก็เป็นสีนี่เนาะปลาเนาะ ออกสีม่วง รอบที่สองนะครับนะจะหลังจากที่หนุ่มม่อนทิมแฮลงน้ำครับ ส่วนทางพุ่นก็เริ่มหัวสั้นหัวค้อนแล้วครับโอ้อยู่ต้นใต้ต้นไผ่พู นะมาลุ้นกันนะครับ โอ้ย เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นตัวแล้ว1 2 3โอ้ย เขาเผาแล้ววะ
พูดตำขัดคาหน่อย
บ้านเฮาชื่อบ้าน ประตูไล่มาแต่ผมเฮาท่าอยู่แจนี่
ตอนนี้หนุ่มม่อนเฮาก็โอ้ยเนี่ยบ้องน้ำบ้องมันเลยเนาะบ้องนะเนาะ นี่เขาเอิ้นว่าไล่ปลานะครับ ไล่ไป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  ก็สิมีสังเคนอยู่โพ โอ้ว่านคือไม่เข้าซานก็เป็นเนาะ นั่นก็มาลุ้นกันนะครับนะ บาทนี้เป็นบาทที่ พิธีพิถันที่สุดเลย แต่ว่านแห่บ่แตกทิ่มลงน้ำคือเก่า โอ้ยออกนอกแห่เลย
ไปซ้ำ
เป่าสะอาดเลย นี่นะครับหลังจากที่ สูบมาได้สักระยะหนึ่งเลยนะครับสูบน้ำขึ้นไปครับ เปลี่ยนจากฝั่งทางนี้ก็ไปเป็นสูบฝั่งทางโน้นนะครับเพราะว่า มันจะลึกฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งว่าป่ามันมีอยู่บ่ครับ ตอนนี้บาวมอนกับทีมแห่ลงน้ำอีกแล้วนะครับ โอ้ บันนี้ปะแตกบันนี้ครับ โอ้
เอาไหม เอาไหม
โยนขึ้นมาพี่เลยมัน นี่นะครับเอาไปทำอาหารนะครับ บ้านงานนะครับ ตุ๊บ โอ้ เจระโตครับ ตุ๊บ โอ้ตัวนี้ ใช่บิ๊กเลยตัวนี้ เอา
แม่พ่อครับตัวนี้เบิ่งคมกว้างเนี่ย
เอาละแม่เอาละ
เอาหน่อยแม่โอ้นี่ผู้ชำนาญการมาแล้ว
ของแท้แม่นบ่ครับ
ของแท้เลยของแท้ครับตัวนี้ ไม่ว้าวเลย
ว้าวเนี่ยไม่ได้แมบขี้ตมแล้วยังได้แมบอยู่
พานก้าก็มาแล้ว
ปากกาว่าห้ามอาบน้ำเลยพ่อ
คาดว่า พานก้าที่
ไปเลยผมว่า
จัดแน่ ไปแม่มือเปลี่ยนกางเกงฮะ เร็วมือเปลี่ยนกางเกงขาสั้นเร็ว ขี่มอเตอร์ไซค์ค่อยหาเมื่อ บ่ทอด
พึ่งว่าน้ำแห้งก่อน
แห้งในไหนเขาเสียเอาเบิร์ดระเบิดนี่ฮะ ฝีมือพานม่อนนะครับนุ่มม่อน
ไอ้ยมันได้ไม่ใช่เลย ไอ้ดานนี่มันหล่อแท้
พอโผ
โอ้
น้ำเริ่มหน่อยแล้ว
โอ้ยมันกันแล้วดูนะดูนะโชว์ละ
ตัวนี้เยอะขนาด
ตุ๊บ
ตัวนี้
โอ้โห ตัวนี้ จัดก้าจัดก้าจัดก้าโห น่านเป็นในก้าเนย
ว่ามันเป็น ลูกเป็นนักหาปลานี่จับเป็นเด้อ
ย่องมาได้เลยตกมือลุดมือปั๊บเลย
ว้าว ปิ
จับเงือกมันหรอวะ
โอ้ยที่ตมร้ายมันไม่เยอะ
เอ้า
โอ้ยฝีมือ
ติดกระสอบ
โอ้ปลาติดแง่ง
เฮ้อ
ติดกระสอบกะ
แต่ละโตแต่ละโต คุ้มค่า
ดีเครื่อง
น้องเอ
โยอาบ้น้ำมาเดี๋ยวนี้แล้วเมื่ออาบมืออีก
ย โอ้ยเดี๋ยวได้เฮอป่วยมากละ
โอ้ยปล่อยมันเอ็ดอยู่แล้วกูเข้าก็ได้ จะเข้าเอ็ดที่มันแหละ อุ้ยของอร่อยนะนี่
โอ้โหโหโห
เดี๋ยวผมจัดการ
ยากแต่มามัดลิกเถอะกู ปลาค่อหรือเปล่า โอ้ย มาตอนนั้นสีเขียวโพ
สีเขียวโพจิกขี้ดินไว้
สีเขียวจิกขี้ดิน
ฮะ ครูปั๊บ
เอาลูก ฟ้าวเก็บ มันเอาลงขี้ตม
มันละปักมือนี่
โอ้ย น่ะไปยาน
เออ
ยกเข้าละเงิบมันนะ
บ้ามสั่งเฮา พ่อไม่ต้องอาบน้ำเลย ไปเลย เพิ่นว่า
ยกเข้าละเงิบเลยลูก
ปั๊บ
นี่ นี่
ประหยัดเงินหลายเติบได้เนาะ เงินบุญนี่เนาะ
โอ้ย แม่นนะ
เออ
ประหยัดได้คันได้คือนี่
เออ
หลายมื้อหลายเงินนี่เต็กแล้ว ห้ามื้อพู้น
มา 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 ปิ้ง โอ้โห ตัวนี้อ้วนตุ๊บเลย คือเป็นสีม่วงมานี่เหรอ ปลานิลหยังเหรอ
เอาไปไหมคะ
จักสายพันธุ์เหรอหยังวะ
เอาไปไหมคะ เอาไปได้บ่
ฮะ มันเฒ่า
ไปแล้วครับ ก็สิไปขังไว้พุ้นแล้วก็สูบน้ำแห้ง เดี๋ยวค่อยเอาไปงาน เงินงาน ประหยัดค่าใช้จ่ายลงหลาย รู้สึกว่า
สระนั้นนี่แห้งแล้วบ่สระนะฮะ
แห้งนะ
บ่
ได้อยู่ค่ะ
นะ
หลังจากที่ตึกแหได้สักพักหนึ่งนะครับ ปลาก็เริ่มหมดแล้ว ได้ประมาณ 30-40 กิโลนี่แหละครับ ปลาก็เริ่มเบาบางแล้วนะครับ พรานใหญ่เพิ่นมาเองมื้อนี้นะ น่าเห็นบ่ครับ ก็เดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามันได้จักโตเนาะ อยู่ถังพุ้นละครับ ก็ปลาในส่วนนี้ก็คือสิต้องเอาไปให้งานเฮือนงานเขาครับ งานขาวดำนะครับนะ ซึ่งก็เป็นญาติๆ ของบ้านหลังนี้แหละครับ เป็นยายที่เสียชีวิตลงนะครับ ก็เลยพากันมาตึก ตึกแล้วเอาไปเฮ็ดอาหาร ก็ลดค่าใช้จ่ายลงได้หลายครับ นี่ครับ มีถัง โอ้โห นี่ครับ หลายหลายหลาย ประมาณ โอ้ ประมาณ 30-40 กิโลเนาะ มื้อเช้านี่ก็เอาเมืออีกได้เนาะ เที่ยวหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
เอาครับนะ นี่ก็เป็นการซอยงาน ตึกปลาไว้ไปเฮ็ดอาหารงานขาวดำนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีครับ